ล่าสุดเพจดังเผยแล้ว เบสท์รักษ์วนีย์และแพทริคคุยกันแล้วแต่ฝ่ายชายให้สถานะแค่พี่น้อง โดนดราม่าอย่างหนักสำหรับแพทริคปวริศหรือแพทริค เอส พี ดี หลังจากที่นักแสดงสาวเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์ออกมายอมรับว่าจบไม่สวยยังไม่ถึงขั้นแฟนเป็นแค่คนคุยกันพร้อมเผยว่าครั้งนี้ตนรีบเองถ้าใครอยากจะด่าให้ด่าตนได้เลยโดยล่าสุดเพจดังก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า เขาคุยกันแล้วน้องเบสรักวนีเขาก็ถามหาเรื่องระหว่างเราแต่ผู้ชายบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้องสร้างคอนเทนต์คู่จิ้นเฉยๆแล้วก็บอกว่ามีคนคุยอยู่แล้วน้องเบสก็สะบัดบ๊อบบล็อกลบเพื่อนแล้วก็ไปต่อไม่ง้อค่ะซึ่งน้องก็ทำถูกแล้วยังไม่ได้เป็นแฟนกันพวกติ่งคู่จิ้นจะไปตามหาผู้หญิงคนนั้นทำไมเขาทำอะไรผิดมันก็ไม่ใช่แค่กับดาราหรือคนดังมนุษย์ทุกคนจะเคยผ่านโมเมนต์แบบนี้เช่นคุยกับเราทุกวันทุกคืนแล้วบอกว่าเป็นแค่พี่น้องหรือทำดีให้ตายสุดท้ายก็เป็นแค่พี่น้องกันจริงๆแพทริคควรคุยกับเบสก่อนว่าขอเข้ามาสร้างคอนเทนต์คู่จิ้นทำงานสร้างกระแสอะไรก็ว่าไปอยู่ๆเข้ามาเป็นกำลังใจมอบดอกไม้อยู่เคียงข้างเป็นใครก็ต้องคิดว่ามาจีบสรุปคือเรื่องจริงใช่ไหมถ้าจริงสงสารน้องเบสค่ะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีที่สุดเบสทำถูกแล้วตอนแรกผู้ก็ดังประมาณนึงพอมาทำเป็นจิ้นกับน้องเบสคนรู้จักเยอะขึ้นก็ดีนะดีแล้วเบสไปต่อไม่ต้องวอรี่กับผู้แบบนี้หรอกสงสารเบสฉันรักน้องเบสสุดๆเข้าใจยากเนาะดีแล้วที่บอกเร็วแต่ก็แอบสงสารเบสแต่ก็ดีแล้วที่เบสรีบถอยออกมาถ้าฝ่ายชายไม่ได้บอกน้องเบสก่อนนี่ก็คือเรื่องกันมาก่อกระแสนั่นแหละดูออกตั้งแต่แรกแล้วชัดเจนมากเลยค่ะโล่งใจค่ะอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเขาพูดแบบนั้นกับน้องจริงๆเลิกจิ้นแล้วค่ะพักก่อน